ยังจำได้หรือเปล่าครับไฟท์สุดท้ายของไทยสจ.เปี๊ยกอุทัย ว่าเจอกับผู้ชายคนนี้ครับมีโชคบางกอกอะไรย่นหวัดดีครับเป็นไงวันนั้นเล่าอาการให้หมอฟังหน่อยโอ้โหต้นๆมาละเอียดมากเลย
<chuckles> ครับผม
ก่อนไปชกนี่เขาวางแผนยังไงทีมงาน
ก็เตะถีบเนี่ยครับ
อย่าไปโดนหมัด
<chuckles> ใช่ครับ
เพราะว่าโอ้โหหมัดของไทยคือเราก็รู้ว่าก็หนัก
บล็อกหมัดอย่างเดียวครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ชกละเอียดมากเลย แล้วก็มีลูกเตะแขนก็ด้วยใช่ไหม
ครับผม
วันนั้นเป็นไงบ้างเกมยก 1 2 3
ก็คุมมาดีเลยครับ <chuckles>
พยายามพ้นเขตอันตรายไปให้ได้ก่อนเพราะเขายังหนักอยู่ก็มีถีบมีเตะมีทำลายจังหวะเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มีเตะเข้าท่อนแขน
ครับ
เหตุเกิดยกไหนพี่
<chuckles> ช่วงยกสี่แล้วนะ
เหตุเกิดยก 4ราคากระโดดข้ามอย่างไวเลย
<chuckles> ใช่ครับ
ไปโดนอะไรเข้า
ก็มันก็มันบล็อกหมัดจังหวะบล็อกหมัดมันก็งอตัวงอลงพอดีครับ
โดนต่อยท้องได้ป่ะ
<chuckles> เขาเลยมองว่ามันดูเหมือนมีอาการมั้งครับ <chuckles>
ไม่แล้วจริงๆแล้วจุกไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อจริงเหรอไม่ได้ขนาดนั้นนะ
<chuckles> ครับผม
แต่ว่าทรงอะ ทรงมันแบบ
ใช่ครับทรงมันออกอาการออกก็งอมันเงี้ย
ยก 5เขาก็สบายเลย
ใช่
ทีนี้ ถ้าเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ต้องเสริมอะไรไปไหม
<chuckles> กล้ามท้อง
เสริมหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เจอกันใหม่อีกรอบโอเคไหม
โอเคครับ
เขาขึ้นป้ายแล้วนี่แต่ว่าไทยถอนไป
ใช่ครับ
ล่าสุดขยับไปวันไหนทราบยังครับ
<chuckles> ยังไม่รู้ครับ <chuckles>
พิกัดเท่าไหร่พี่ถ้าเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ก็น่าจะเท่าเดิมมั้งครับ
รอบที่แล้วเท่าไหร่อะ
134
130
134
134 134นี่ใหญ่ไหมพี่
<chuckles> ใหญ่ใหญ่ครับ
จริงเหรอ
ก็ ปล่อยไปต่อยปล่อยไปต่อยเลยครับ
พี่ต้องชกเท่าไหร่พี่ต้องชกเท่าไหร่
ไฟเมื่อกี้เนี่ย ปกติก็ต้อง29 30นะ
29 30
ครับ
แต่ไฟที่แล้วนี่ชก130
ใช่
โอ้โหแต่ต้นนี่ออกตัวดีมาก อ้าวก็คงจะเจอคู่ปรับเก่า
ครับ
แล้วก็พิกัดเดิม ไม่ลดหน่อยเหรอ
<chuckles> อะไรนะ
ไม่ ลดน้ำหนักไม่ลดลงหน่อยเหรอ
ก็
ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขา
<chuckles> ใช่ครับแล้วแต่ครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับว่า คือเตรียมตัวแล้วตั้งใจมาล้างตาแน่นอน
ใช่ครับ
แต่ใครอยากไปวันไหนเดี๋ยวรอคำตอบ134นี่ทำทั้งหมดกี่โลพี่
ก็2 โลมั้ง
โอ้ยน้อยมากที่สูงเท่าไหร่
ร้อย170
170ก็ลอยกว่าไทยเห็นในเวลาชกนะครับ
ประมาณนี้ ครับ
น้ำหนักปล่อย
62 63
63 170ได้เนาะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
24
24จากจังหวัด
ยโสธร
ฝากเลยครับคนยโสธรฝากเลย
<chuckles> ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับผม ไฟต์ต่อไปเต็มที่แน่นอน <chuckles>
อ้าวเดี๋ยวดูว่ามีโชคภาค 2กับไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นวันไหนเพราะว่าโอ้โหภาคแรกเจอกันต้องบอกว่ามันค้างคาใจนะ
ใช่ครับ
แล้วก็แฟนมวยเชื่อว่ายังอยากดูอีกภาคหนึ่งนะครับระหว่างมวยคู่นี้ไทยกับมีโชคครับ ขอบคุณครับ